คุณจะได้เซ็นสัญญาอะไรก็ไม่รู้ คุณจะได้ขายอะไรก็ไม่รู้แล้วคุณจะปังปังปังฉุดไม่อยู่อ่ะ ทุกคนราศีนี้บอกเลยว่าวันนี้นะถ้าคุณเป็นข้าราชการถ้าคุณทำงานอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานขายเลยให้คุณรีบเอางานขายเข้าไปเติม ราศีนี้นะหรือกำลังมีคนมาให้คุณเซ็นสัญญา เกี่ยวกับอะไรอะการเงินแบบว่าเอ่อจะขายที่ให้คุณหรือคุณจะซื้อที่หรือคุณจะซื้อตึกหรือคุณจะเซ็นสัญญาในการซื้อรถหรืออะไรก็ตามทุกคนคะจะเด่นชัดมาก ราศีที่จะมีในเรื่องของงานขายเข้ามาเกี่ยวข้องการเซ็นสัญญาเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วจะรวยปังปุริเย่เย่เย่เกี่ยวกับงานขายขายขายคุณเอาง่ายๆเลยเอาทองออกมาขายก็ได้กำไรขายที่ดินก็ได้กำไรเอ่อทำอะไรก็แต่ต้องขายแต่มันจะมีการขายเกี่ยวข้อง แล้วรวย เป็นข้าราชการไม่ได้ขายไปหาของมาขาย ทำงานอะไรที่ไม่เกี่ยวกับงานขายไปหาของมาขายเชื่อครูเพราะการขายคุณเปิดกว่าราศีอื่นทั้งหมดเลยขายออนไลน์คุณจะปังกว่าใครเพื่อนเลยเพราะงานขายมันเปิดเข้าใจไหมงานขายมันเปิดนั่นคือราศีตุลค่ะกรี๊ดกรี๊ดกับชาวราศีตุล โอ้โหแม่เจ้าบอกเลยราศีตุลคุณจะขายอะไรก็ขายได้แม่เจ้าหยิบปลาร้ามาขายก็ขายได้เอาอะไรมาขายก็ขายได้หมดเขาขายไม่ได้คุณจะขายได้อะเข้าใจไหมราศีตุล